วิธีลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐ เราเข้าแอปทางรัฐมานะ เขาจะให้เราอัปเดต เรากดอัปเดตก่อนนะคะ บางเครื่องน่าจะได้อัปเดตทุกเครื่องนะ พออัปเดตเสร็จก็กดเปิดแอปขึ้นมานะคะ แอปทางรัฐก็จะเปิดขึ้น เราก็ใส่รหัสผ่าน 6 หลักที่เราได้ตั้งไว้นะคะ ใส่รหัสผ่านเสร็จนะ มันจะโชว์หน้านี้ให้กดลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตในทางรัฐนะคะ จากนั้นก็เลื่อนอ่านข้อมูลรายละเอียดการสมัครแล้วกดถัดไปปุ่มสีเขียว จากนั้นก็อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขเสร็จนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ ด้านล่างเนาะในช่องสี่เหลี่ยม ยอมรับเงื่อนไขของโครงการนะคะ เขาก็บอกว่ารับข้อมูลการลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปิดหน้านี้นะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดนะคะตรวจสอบนะคะ การรับสิทธิ์อีกรอบนะคะ นะลองเช็คดูนะ นี่หน้าเขาเปลี่ยนไปแล้วก็เหลืออีก 2 ขั้นตอนนะคะ เรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะประกาศผลวันที่ 22 กันยายนนะคะ 2567 ก็รอดูการประกาศผลนะคะ ผ่านแอปทางรัฐนะคะ แล้วเราก็เข้ามาเช็คกันเนาะ รอต่อไปนะคะ ด้านล่างเราสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการรับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีคำถามต่างๆ หากใครมีคำถามนะคะ ก็กดเข้าไปดูได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Rose Thiyada ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ